หน่วยที่ 2 โรงเรียนของฉัน กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สัปดาห์ที่ 2 ในคลิปนี้ครูเหน่งจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่มีชื่อว่ามาลากเส้นกันเถอะ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี 1. ใบงานมาลากเส้นกันเถอะ 2. สีน้ำ สีน้ำที่เราจะใช้มี 3 สีด้วยกันค่ะเด็กๆ คือ 1. สีแดง 2. สีเขียว และ 3. สีน้ำเงินค่ะ 3. ก้านสำลีค่ะ เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกิจกรรมกันค่ะ นำก้านสำลีจุ่มสีน้ำเงิน แล้วนำมาลากเส้น โดยเริ่มจากเด็กผู้ชาย ลากเป็นเส้นตรง ช้าๆ ไปจนถึงโรงเรียนสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปนำก้านสำลีจุ่มสีเขียว แล้วนำมาลากเส้นโดยเริ่มจากเด็กผู้หญิง ลากเป็นเส้นซิกแซก ขึ้น ลง ขึ้น ลง ช้าๆ ไปจนถึงโรงเรียนสีเขียวค่ะ ต่อไปนำก้านสำลีจุ่มสีแดงแล้วนำมาลากเส้นโดยเริ่มจากคุณครู ลากเป็นเส้นโค้งช้าๆ จนถึงโรงเรียนสีแดงนะคะ ผลงานของครูเหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำผลงานของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพคู่กับผลงาน หรือว่าถ่ายคลิปส่งมาให้ครูเหน่งดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ